เออเพื่อนช่วงนี้สอบเครียดช่วงนี้ เออทำไม่ได้เลยเพื่อนเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่
เฮ้ย ได้ข่าวว่าน้องเครียดใช่ไหมเมื่อกี้
เออครับ
พูดกันอยู่ว่าน้องเครียดอะน้องอยากมีความสุขไหมล่ะพี่มีสิ่งช่วยแก้เครียดนะนี่
อะไรพี่
เอาไปน้องบุหรี่เนี่ยสูบเลย มันมันทำลายปอดก็จริง
ทำได้จริงๆเหรอพี่
ใช่มันทำลายปอดก็จริงแต่ว่า
แต่ทำให้หายเครียดนะน้อง
มันทำให้น้องหายเครียดน้องเชื่อพี่ดูหน้าพี่หน้าพี่ยิ้มแย้มหัวเราะ
ได้พี่ผมจะลองนะครับผม
อ่าลองดูอ่าเอาไปแช็กอ่าจูดอ่าลองดูลองดู นี่ดูอย่างคนนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้ยอารมณ์ดี อารมณ์ดี อารมณ์ดีเว้ย อารมณ์ดี
เห็นไหมน้องพี่บอกแล้วว่าลมณ์ดี
พี่พี่ครับแล้วคุณครูใหม่เขาจะไม่ด่าพวกเราเหรอครับ
โอ้ยไม่หรอกน้องไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอกเชื่อพี่พี่ทำบ่อยแล้วแถมพ่อแม่พี่เป็นอ่าคนที่สนับสนุนโรงเรียนนี้ด้วยเขาจ่ายเงินให้โรงเรียนเยอะมากเลยนะเนี่ยครูใหม่เขาไม่กล้าแล้วพี่หรอกทำไปเดี๋ยวเขาก็โดนไล่ออกเนาะเขาไม่กล้าอะไรพี่หรอกเชื่อพี่น้องรับประกันเลยมาครั้งหน้าก็ไม่ต้องกลัวพี่ปกป้องเองมา เอาชิวเล่นกันต่อเลย
มีความสุข
Assemble.
เฮ้ยเฮ้ยสะพานโลมาของคุณอีดอย พวกเธอทำอะไรกัน เฮ้ยเข้าใจไหมวันหลังอ่ะห้ามสูบบุหรี่นะ
ครับพี่ ครับพี่
มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ครับพี่ ครับ เออพวกเราจะไม่สูบบุหรี่นะครับ
สูบบุหรี่กันอีกแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม